หมุนไม่ไป หมุนไม่ไป แล้วมันก็ติดขัดจนถึงขั้นตัวนี้หมุนไม่ได้เลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เข็มมันไม่ไป นี่ มาดูตัวนี้มันหมุนได้ไหมเนี่ย ตัวนี้มันหมุนได้นะเนี่ย เออมันมันจะหมุนจากตัวนี้ออกมานะ แล้วมันก็จะส่งกำลังมาหมุนตัวนี้นะ อ่าทีนี้ตัวนี้มันติด ติดนะครับนะ นี่นี่นี่ มันอ่ามันทำไมมันติดล่ะ เนี่ยไม่ เออมาได้แล้วเว้ยนะมาได้แล้ว เอ้ยมันได้แล้วนะทีนี้ เอ้ยหมุนกลับคืนไม่ได้ออกมานะครับเพื่อนๆไม่มีฟันเฟืองนะเพื่อนนะไม่มีฟันเฟืองเลย เอ้ยมันเป็นอย่างนี้สบายเลย ก็แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันเหนืดมันเหนียวเกินไปนะดิ เดี๋ยวปัดฝุ่นทำความสะอาดตรงนี้นั้นเพื่อนเนี่ยมันน่าจะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันไม่ลื่นมันไม่ลื่น นี่ก็ทำการเอาจระบีขาวมานะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับนะโอ้ย เอ้ย <laughs> มันแห้งมันไม่เหนืดแล้วนะนี่ เจอการใส่จระบีขาวไปนะ เริ่มหมุนได้ละอ่าเริ่มหมุนได้ละอ่า อ่าลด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  นี่นะเห็นไหมครับ ปั๊บปั๊บปั๊บหมุนได้แล้วครับนะไปได้แล้ว มันลื่นแล้วเอา <laughs> เข้าประกอบเข้าไปได้แบบ ใส่จระบีขาวเข้าไป หมุนได้แล้วเออแต่ว่าหมุนไปข้างหน้านี่มันจะจะยากหน่อยหมุนมาอย่างนี้เร็วหน่อยเออไม่เป็นไรนะ เอ้ยจระบีขาวเรามันยังไม่วิ่งเออมันยังไม่วิ่งยังไม่วิ่ง ปั๊บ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 โอ้ยได้การแล้วเพื่อนได้การแล้วหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวมันได้การเองนะเดี๋ยวปัดฝุ่นทำความสะอาดออกเพราะว่าถ้าไม่ปัดฝุ่นทำความสะอาดนะไอ้ฝุ่นที่มันอยู่ข้างในเนี่ย มันมันจะมากองอยู่ในนี้ติดเยอะกว่าเดิมอีกอ่าทีนี้ก็ปัดฝุ่นออกนะครับนะแล้วก็ประกอบเข้าไป นี่ หมุนนะครับหมุนนะครับนะ จระบีขาวนี่มันดีจริงๆเลย เห็นไหมเห็นไหมมันหมุนได้แล้วเนี่ย เอ้
เนี่ยนะคะอืม
ถึงบ้าน กาแฟเอ็ก
อ้าวทีนี้ก็จะสร้างความบันเทิงนะครับนะ เอออาการก็คือ ฝุ่นเข้า น้ำมันหล่อลื่นพวกเจระบีอะไรต่างๆนี่มันแห้งมันเหนียวไป เอ้ยมันก็เลยไม่ได้ แทนที่มันจะเป็นน้ำมันน้ำยาหล่อลื่นมันก็กลายเป็นเหนียวไปหมดสภาพ ใส่จระบีขาวเข้าไป ได้การเลยปัดฝุ่นออกเนี่ยโอ้ดีเลยทีนี้นะครับช่างวิทย์เลิงนกทาก็จบคลิปวิดีโอไว้ เพื่อของเพื่อนๆเป็นแบบนี้ หากไม่มีจระบีขาวหรือว่าไม่ซีเรียสเรื่องพวกเข็มพวกอะไรต่างๆก็ถอดมันทิ้งไปเลย ไม่ต้องมีนะปัด <laughs> แล้วแต่เราได้เอาช่างวิทย์เลิงนกทาจากไปแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ